สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเอ็ม Shine Club กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็หลายๆท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะปกติที่นี่จะมีแต่ซุปเปอร์คาร์เบนซ์ บี เอ็ม Porsche Lamborghini หรือ Ferrari ทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้มาแปลก วันนี้ก็ยังเป็นอยู่ในรถยุโรปนะฮะแต่ว่าเป็นรถที่สภาพอย่างนี้แล้วกัน อันนี้ก็อยู่กับ Bmw E สามสิบหก นะครับ จะเป็นตัวซีรีส์สามที่เป็นโฉมคูเป้นะครับ ซึ่งรถตัวนี้เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ถ้าในปัจจุบันวิ่งอยู่บนถนนน่ะก็อารมณ์เหมือนซีรีส์สี่เลยนะครับ ถ้าเป็น บี เอ็ม ตัวนี้นะครับ คันนี้ทำอะไรบ้าง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้ว Shine Club เนี่ยเราเป็นศูนย์ Detailing Center มา สิบ ปีแล้วนะครับ จริงๆแล้วเราทำพวกงาน Detailing มาก่อนที่จะมาทำ Paint Protection Film หรือฟิล์มกันรอยนะครับ เราก็เลยจะมีความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญในเรื่องการทำ Detailing พอสมควร แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเราจะนำเสนอเกี่ยวกับงานฟิล์มใสกันรอยกันเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ เทรนด์ของการปกป้องดูแลรักษารถมันมาในเรื่องของฟิล์มใสกันรอย ก็เลยจะไม่ค่อยได้พูดถึง Detailing มากนัก คันนี้จริงๆแล้วเป็นรถที่ได้รับรางวัลนะครับตอนที่ผมไปออกบูธงาน Bimmer Race ที่สนามพีระเซอร์กิตที่พัทยานะครับแล้วลูกค้าคนนี้ได้รางวัลติดฟิล์มใสกันรอยส่วนหัวมานะครับมูลค่า สี่หมื่น บาท แต่ว่าคราวนี้เนื่องจากว่ารถที่ลูกค้าใช้ประจำเนี่ยมันก็เป็นรถเก่า ลูกค้าก็กำลังจะขายรถหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่มีรถมา บอกว่ามีรถอยู่คันหนึ่งที่จอดอยู่เนี่ยแล้วไม่ได้ใช้เลยจะทำอะไรกับคันนี้ได้บ้าง เอาเข้ามาทีแรกเราก็นึกว่ารถยังอยู่ในสภาพดี แล้วก็จะติดฟิล์มใสกันรอย แต่พอเราเห็นสภาพตัวรถเนี่ยผมเลยเสนอเข้าไปว่าอย่างนี้ไหมเราเปลี่ยนเป็นทำ detailing เต็มระบบแล้วก็เคลือบเซรามิกกามิกาเซ่คอลเลกชันให้ดูแล สาม ปีดีกว่านะครับลูกค้าก็โอเค คราวนี้ดูสภาพรวมๆแล้วอย่างที่บอกรถคันนี้ขาดการดูแลรักษามาก็อาจจะมีบางจุดที่อย่าเรียกว่าบางจุดหลายๆจุดแล้วกันนะครับอาจจะมีสีแตกสีปูดสีบวมบ้างนะครับซึ่งโจทย์ของผมก็คือว่าเราฟื้นฟูสภาพรถให้ดีที่สุดเท่าที่สีผิวหรือว่าสภาพรถคันนั้นๆมันจะสามารถไปได้นะครับไม่ใช่ว่าจะเอารถไปทำสีใหม่หรืออะไรไม่ใช่นะฮะอันนี้คือสีเดิมเป็นยังไงเราจะไม่ยุ่งเราจะไม่มีการทำสีใหม่หรือเก็บสีใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่เราทำก็คือฟื้นฟูสภาพขัดลบรอยคราบน้ำลบรอยขนแมวให้ได้มากที่สุดให้สวยที่สุดเท่าที่รถคันนี้จะสามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีรถนะครับทั้งคันที่จะมีคราบน้ำดูจากตรงนี้ก็น่าจะเห็นนะฮะว่าฝุ่นก็เกาะเยอะเพราะรถลูกค้าไม่ได้ใช้ล้อแม็กก็จะทำให้มันดูดีขึ้นนะครับรวมถึงภายในห้องโดยสารที่มันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาของรถนะครับก็จะทำให้มันดูดีขึ้นที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงซ่อมทำสีหรือรื้อรถนะฮะก็คืออยู่บนพื้นฐานของการทำ detailing ล้วนๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเพิ่มให้ลูกค้าก็จะเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับฟิล์มเซรามิกตัวนี้ก็ของลูกค้าติดฟิล์มกรองแสงมาน่าจะตั้งแต่ตอนซื้อรถเลยเป็น สิบ ปีหลายสิบปีแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นฟิล์ม Auto Shield Euro Blue ให้ลูกค้าด้วย นะครับเดี๋ยวหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาอัปเดตงานอีกรอบนึงว่ารถคันนี้มันจะสวยได้จากเนี่ยขึ้นอีกสักเท่าไหร่ ไม่ลืมที่จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ทาง Shine Club เราใช้นะครับก็จะเป็นตัว Kamikaze Collection นะครับซึ่งรถคันนี้เราจะเราจะลงให้ สอง ตัวก็คือ หนึ่ง ตัว Miyabi Coat นะครับเป็น base coat แล้วก็ top coat ด้วยตัว Infinity Wax นะครับ Infinity Wax เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เคลือบเซรามิกที่มี White Carnauba ผสมอยู่นะครับ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีซิลิก้า สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น Hybrid Coating นะครับ Kamikaze Collection เนี่ยจริงๆแล้วเป็น product ที่เป็น High End Class ของทางญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ยอดจำหน่ายตอนนี้น่าจะน่าจะสูงหรือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยละกัน เรียกว่าถ้าเวลาเราเข้าใน Google YouTube Facebook พิมพ์คำว่า Kamikaze Collection เนี่ยจะเจอ product ของเรา
สวัสดีครับ ผมแจ็คณชัยขับนะฮะ มาปรับสภาพผิวรถแล้วเคลือบแก้วให้ลูกค้านะฮะ ต้องต้องทำใหญ่อะต้องใช้เวลาสักประมาณ สองถึงสาม วันนะฮะ เก็บงานชิ้นนี้นะฮะ แต่ผมต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าไม่งั้นงานจะไม่จบ ผมจะไม่เสร็จ แล้วผมจะโดนลูกพี่ด่า ผมมากครับ สวัสดีครับ มาพบกับชัยขับ Channel นะฮะ วันนี้กับผมแจ็คชัยขับนะฮะ รอบนี้เราจะมา cleaner ทำความสะอาดนะฮะ แล้วก็เก็บขัดผิวนะฮะผมเราจะเอาไปเคลือบกันนะฮะ เอาเข้าไปล้างเลยอาบน้ำเลยวันนี้
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้เราต้องแปะเทปตามขอบ เพื่อไม่ให้น้ำยาขัดเข้าไปในร่องหรือไปทำความเสียหายกับลูกยาง เพราะว่าถ้าเอาขัดไปโดนลูกยางอย่างตามมุมอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้ลูกยางขาวแล้วมันจะแก้ไม่ได้ครับทำให้ลูกยางซีด เราต้อง safe สำหรับรถลูกค้านะฮะ
บังกล้องทำไม
อ้าวเหรอ
ถ่ายดีดิ
อ๋อ สวัสดีครับ หลังจากนี้นะฮะ เราได้ขัดเสร็จแล้วนะครับผม อ่า เป็นบางส่วน ด้านเนี้ยครับที่ยังไม่ได้ขัดนะครับผม เป็นผิวเดิมที่ลูกค้าใช้งานมานะครับ เป็นรอยบ้าง มีคราบยางไม้ ด้วยหน้าสีแล้วครับ เป็นสีที่ใช้มานาน ผมบอกเลยว่าสีนี้น่าจะหมดสภาพแล้วเสื่อมสภาพไปแล้ว แต่ด้านนี้ครับที่เราขัดให้ลูกค้าเคลียร์ผิวทั้งหมดได้เงา เงามาก ดูนะครับ ใส มองกับไฟนี่เงา เป็นไงฮะ เราลงเคลือบเซรามิกไปแล้ว ตัวรถออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ Let's get it
ทำไมต้องเอามือไขว้หลัง
อ๋อ เดี๋ยวน้ำยาหก หกแล้ว เดี๋ยวลูกพี่หักตังค์นะ เคยหกแล้วนะครับผม
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้ทำโปรแกรมฟื้นฟูสภาพสีเต็มระบบกับ BMW อี สามสิบหก Coupe นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่างที่เราแจ้งไปตอนเริ่มต้นเนี่ยว่าคันนี้เป็นการทำ detailing ไม่ยุ่งกับสีเดิมนะครับ เพราะถ้าเอาจริงๆแล้วเราต้องการให้รถมันเป็นแบบสภาพแบบสวยแบบกริบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแน่นอนคันนี้สภาพสีมันไม่ไหวมันต้องลอกสีแล้วทำใหม่ทั้งคันแต่อย่างที่บอกโจทย์เราคือฟื้นฟูสภาพสีเดิมยังไงให้ได้ดีที่สุดเท่าที่สีมันจะสามารถรับไหวโดยที่เราไม่ต้องไปทำสีใหม่โจทย์ก็คือตัวนี้นะครับคันนี้ก็เลยออกมาในสภาพแบบนี้นะครับแต่ถ้าเทียบกับก่อนที่จะทำเนี่ยชัดเจนแน่นอนโอ้โหรถมันเรียกว่าดูไม่ได้เลยนะฮะคันนี้ก็ผมว่าเจ้าของน่าจะยิ้มได้แหละแบบอย่างน้อยมันได้ขับอยู่ในความเงาใสที่มันเพิ่มขึ้นทุกอย่างเนี่ยดูดีขึ้นจากวันแรกที่มาเยอะๆมากๆเลยนะครับนี่นะครับความเงาที่เกิดขึ้นอย่างน้อยเนี่ยใช้ได้ยังขับได้จนกว่าจะตัดสินใจว่าจะต้อง restore ทั้งคันนะครับอันนั้นอาจจะต้องเปลี่ยน part ใหม่แล้วก็ลอกสีทั้งคันให้ถึงเนื้อเหล็กแล้วทำสีใหม่ทั้งคันแต่ตอนนี้คือแค่ฟื้นฟูสภาพผิวแล้วก็เคลือบเซรามิกให้เท่านี้ก็ผมว่าโอเคแล้วล่ะกับรถหนึ่งคันที่อายุขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนฟิล์มนะครับเป็นฟิล์ม Auto Shield ด้วยเป็นตัว Euro Blue นะครับตัวนี้ความเข้มอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีอมฟ้านิดๆนะครับแบบรถยุโรปสมัยก่อนเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าก็เลือกมาด้วยอยากได้สีที่มันดูสบายตาใช้งานได้แล้วไม่ร้อนนะครับลูกค้าไม่ชอบมืดก็จะเป็นตัว Auto Shield Euro Blue นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมภาพรอบๆแล้วกันนะครับว่าสภาพ before after ของคันนี้เป็นยังไงสำหรับท่านที่สนใจเข้ารับบริการกับทางร้านเนี่ยก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเช็คคิวล่วงหน้านิดนึงหรือสะดวกจริงๆก็อยากให้แวะมาดูงานที่ร้านก่อนนะครับว่าการทำงานของเราขั้นตอนการทำงานมาตรฐานการทำงานของเราเป็นยังไงมีรถที่ติดตั้งฟิล์มแล้วเคลือบเซรามิกแล้วหรือติดฟิล์มกรองแสงแล้วให้ดูทุกวันนะครับ